นะครับในข้อเจ็ดนะครับให้เขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปทศนิยมนะครับเอ่อขั้นแรกคือให้เด็กมองหาสิบกำลังที่เยอะสุดก่อน เราจะเจอว่าสิบกำลังเยอะสุดเนี่ยเป็น ตัวนี้สิบกำลังสาม อ่ะลองเช็คดูมีตัวไหนเยอะกว่าสิบกำลังสามไหมครับ ไม่มี แสดงว่าเลขแปดนั้นเนี่ย การที่มันคูณสิบกำลังสามค่าเป็นตำแหน่งคือสิบกำลังสามแสดงว่ามันต้องอยู่ในหลักหน้าจุดหลักที่ สี่ เป็นเลขหน้าจุดในตำแหน่งที่สี่นะครับ ผมค่อยจุดนะ เลขแปด เป็นเลขหน้าจุดตำแหน่งที่สี่ แล้วเด็กๆก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ ดูกำลังติดลบที่ติดลบหนักสุดๆเลย ติดลบหนักสุดๆ กำลังติดลบหนักสุดๆ ตัวนี้หนักสุดแล้วถูกปะ แสดงว่าไอ้กำลังติดลบเนี่ยมันจะฟ้องว่าเป็นเลขหลังจุดใช่ไหมครับ กำลังติดลบมันจะฟ้องว่าเป็นเลขหลังจุดใช่ไหม แปลว่าเลขหลังจุดนั้นไปถึงตำแหน่งที่สี่ครับ นะเลขหลังจุดไปถึงตำแหน่งที่สี่นะครับ โดยตำแหน่งนั้นน่ะจะเป็นเลขห้า ไม่สับสนเนาะ โอเคครับอ่ะทีนี้ก็ไล่ ลดลงมาเรื่อยๆนะจากตัวนี้นะ จากกำลังสามก็ลดลงมาเหลือกำลังสองมองหากำลังสองเราจะมาเจอที่นี่ใช่ป่ะ อ่า ดังนั้นตำแหน่งถัดมาจึงเป็นเลขสาม จากกำลังสอง กำลังสามไปแล้วกำลังสองไปแล้วต่อไปก็มองหากำลังหนึ่ง กำลังหนึ่งอยู่นี่ สี่คูณสิบกำลังหนึ่งจากกำลังหนึ่งก็ต้องมากำลังศูนย์ สิบกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวต่อไปคือตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ก็คือสองคูณด้วยสิบกำลังศูนย์นั่นเองเนาะ จากเมื่อกี้ ตัวนี้คือสี่คูณสิบกำลังหนึ่งจากกำลังหนึ่งแล้วก็มากำลังศูนย์ ดังนั้นตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็นเลขสองครับ ต่อไปก็เลขหลังจุดแล้วนะครับเลขหลังจุดตำแหน่งที่หนึ่งมันก็ต้องค่าจำหลักก็ต้องเป็นสิบกำลังลบหนึ่งใช่ไหม นี่ครับเทอมนี้ครับ สิบกำลังลบหนึ่งครับ แปลว่าเลขตำแหน่งตรงนี้ต้องเป็นเลขเก้า จากกำลังลบหนึ่งก็ไปกำลังลบสองครับ จะเป็นเลขหลังจุดในตำแหน่งที่สองก็คือเลขหก จากกำลังลบสองก็ไปดูกำลังลบสาม กำลังลบสามก็เทอมนี้ เป็นเลขเจ็ดตัวนี้ก็เจ็ด โอเคงงๆอะไรปะครับ งงๆวิธีไล่ไหมครับ อืม